เทศบาลนครแม่สอดมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนเมษายน 2559 ในช่วงเช้า หลายหน่วยงานร่วมต้อนรับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่อำเภอแม่สอด กองกำลังนเรศวรหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 ลงพื้นที่มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ที่บ้านมอเกอไทยอำเภอพบพระ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาวรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ เทศบาลนครแม่สอดมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนเมษายน 2559 ในช่วงเช้าค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและหอประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกุลเครือวีระนายบรรเจิดลาวัลรัตนากุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลรองปลัดเทศบาลและเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงานเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดให้บริการแก่ประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดในการมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนเมษายน 2559 โดยทางเทศบาลนครแม่สอดมีเรื่องประชาสัมพันธ์แก่ประชาชนอาทิการประกวดอาหารพื้นเมืองในวันที่ 12 เมษายน 2559 ที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีรวมถึงการระมัดระวังบุตรหลานของตนในการละเล่นน้ำสงกรานต์ให้เป็นไปตามกฎกติกาการเมาแล้วขับและเรื่องของการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีขนทรายเข้าวัดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้อีกด้วย หลายหน่วยงานร่วมต้อนรับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เดินทางมาปฏิบัติราชการในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ ที่ท่าอากาศยานแม่สอดจังหวัดตาก นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วย นายสุธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายธนยศปานขาว นายอำเภอแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายก พร้อมคณะทำงานที่ได้ลงพื้นที่อำเภอแม่สอด เพื่อมาปฏิบัติราชการ โดยจะได้มีการร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รองผู้ว่าราชการ นายอำเภอ ผู้นำท้องถิ่น และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง โดยมีหัวข้อในการประชุมว่าด้วยเรื่องของการแก้ไขปัญหา และบริหารจัดการในที่ดินราชพัสดุที่ได้มาตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 17 ปี 2558 ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยจะได้ทำการประชุมณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอด จังหวัดตากจัดพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะ เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2559 ที่ผ่านมา นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นำหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ร่วมวางพานพุ่มถวายเป็นราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ณ หอกิตติคุณอำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เนื่องด้วยในวันที่ 6 เมษายนของทุกปี กำหนดให้เป็นวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ซึ่งวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้เสด็จดำรงอาณาจักรสยามเป็นวันแรกนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2462 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบันมีพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีวงศ์ทรงครองสิริราชสมบัติรวม 9 พระองค์ ซึ่งทุกพระองค์ทรงปกครองแผ่นดินด้วยความเป็นธรรม เพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีความสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเยี่ยมจุดเกิดเหตุไฟไหม้และการทำงานบ่อกำจัดขยะเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่คลังสินค้าท่าเก้านายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนายอำเภอแม่สอดนายกเทศมนตรีนครแม่สอดและคณะเข้าตรวจเยี่ยมหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ โดยในพื้นที่ยังมีการปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเพื่อรอการตรวจพิสูจน์เสียก่อนส่วนในพื้นที่อื่นที่ไม่ได้รับความเสียหายสามารถเปิดให้บริการจำหน่ายจักรยานมือสองจากญี่ปุ่นและสินค้าอื่นๆได้ตามปกติจากนั้นคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมการทำงานของบ่อกำจัดขยะเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายสุรพลสันติโชตินันท์ให้การต้อนรับและเป็นผู้ให้ข้อมูลซึ่งปัจจุบันบ่อกำจัดขยะได้ดำเนินการโดยบริษัทคลีนแพลนนิ่งจำกัดซึ่งได้ทำการปรับปรุงระบบกำจัดขยะทั้งการฝังกลบและในอนาคตจะทำการนำขยะไปแปลสภาพเป็นไฟฟ้าเพื่อให้ประชาชนได้ใช้สำหรับพื้นที่โดยรวมได้ทำการปรับปรุงอาคารและภายในสถานที่ให้น่ามองสะอาดมากยิ่งขึ้นโดยในอนาคตบริษัทคลีนแพลนนิ่งจำกัดจะทำให้บ่อกำจัดขยะแห่งนี้เป็นสวนสาธารณะของคนเมืองเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแหล่งให้ความรู้ด้านการกำจัดขยะอย่างครบวงจรและเป็นมิตรต่อประชาชน กองกำลังนเรศวรหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 ลงพื้นที่มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ที่บ้านมอเกอร์ไทยอำเภอพบพระค่ะ พลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพันเอกโสพลนันทสุวรรณผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 นายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอพบพระเดินทางไปมอบสิ่งของถุงยังชีพให้กับราษฎรชาวไทยและชาวกะเหรี่ยงที่บ้านมอเกอร์ไทยตำบลวะเล่อำเภอพบพระที่เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วมากถึง 16 หลังคาเรือนส่งผลให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวนกว่า 157 คน ไร้ที่อยู่ต้องไปอาศัยหลบนอนที่วัดมอเกอร์ไทยเบื้องต้นมีการมอบถุงยังชีพและสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันพลตรีนพพรกล่าวว่าเบื้องต้นทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและกาชาดได้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องอาหารการกินส่วนบ้านนั้นได้ให้ทางอำเภอจัดทำเป็นเครือข่ายให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนในอำเภอพบพระร่วมกันสร้างบ้านพักอาศัยใหม่ทั้ง 16 หลังให้เสร็จภายใน 1 เดือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนทั้งประชาชนคนไทยและบุคคลต่างด้าวเพื่อเห็นแก่มนุษยธรรม
การช่วยเหลือในขั้นต้นก็เป็นของในส่วนของกองทัพบกในส่วนของกาชาดของมูลนิธินะครับที่มีอุปกรณ์มี สิ่งของอำนวยความสะดวกดูแลเป็นถุงยังชีพในขั้นต้นนะครับก็ใช้ครอบครัวเป็นรายบุคคลคนละถุงสองถุงก็ว่าไปนะครับแล้วก็วางแผนกับทางอำเภอทางท้องถิ่นท้องที่นะครับและทหารตำรวจช่วยกันในการที่จะกู้ซ่อมแซมบ้านเพื่อให้อยู่ได้โดยเร็วโดยให้ทำเป็นเครือข่ายได้ช่วยกันสำหรับพี่น้องที่เป็นคนไทยก็จะช่วยกันทำบ้านมีกติกาตามกฎหมายและช่วยได้ส่วนหนึ่งสำหรับพี่น้องที่ไม่ใช่คนไทยโดยกำเนิดหรือเป็นคนแรงเป็นต่างด้าวหรือเป็นบุคคล ที่มาอาศัยอยู่นะครับก็จะช่วยกันในขั้นต้นนะครับตามอัตภาพที่จะสามารถดำเนินการได้โดยให้แล้วเสร็จสร้างที่อยู่อาศัยให้แล้วเสร็จภายใน1 เดือน
หมดเวลาของการรายงานข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com ดิฉัน นางสาววรภาพลุตันในวันนี้ สวัสดีค่ะ